Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ ค่ะอันนี้นะคะเป็นเค้กนะจากแฟนคลับทุกคนนะคะ ปีนี้ทำเป็นธีมรูปอวกาศเนาะอ๋อ มีรูปอวกาศ มีรูปดาวนะคะ มีมนุษย์อวกาศด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ The Last Meal Universe นะ อันนี้นะคะน้องกันกำลังถ่ายรูปเก็บภาพเค้กวันเกิดก่อน เพราะว่าเค้กก้อนนี้เนี่ยปีนี้พิเศษสุดนะ ทุกปีเราจะได้เห็นแค่รูปเราไม่ได้ชิมเนาะปีนี้เราจะได้ชิมเค้กกันด้วยนะคะ เพราะว่าน้องกันอนุญาตให้พวกเราเนี่ยตัดเค้กแจกกันกินหลังงานได้เลยนะคะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย ใครที่จองตัวข้างบนไว้อะ รูปน้องกันอะโอเค นะคะ เตรียมได้เลย โอเคอ่ะ เดี๋ยวขอเชิญ ก่อนที่น้องกันจะพูดอะไรนะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่อวยพรน้องกันสักนิดนึงก่อนนะคะ
ครับ สวัสดี เหล่าบรรดา ต้องบอกว่าอะไรดีอ่ะ <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าแฟนคลับ เราเหมือนเป็นครอบครัวนะครับ เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันแล้วนะครับ อยู่กันมา10กว่าปีแล้วเนาะ14 15 ปีแล้ว 14 ปีแล้วนะครับ ก็ ชื่นใจนะครับ ได้เห็นอย่างเงี้ยทุกปีแม้ว่า เด็กคนนี้ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราเป็นเด็ก ซึ่งพวกเราฟูฟักอย่างเมื่อกี้พี่บิ๊กเขาบอกมานะฮะ เห็นกันตั้งแต่ อะไรนะ แบบบอกนะฮะเท้าเท่าฝาหอยอะไรแบบนั้นนะที่เราบอกนะเดี๋ยวนี้นะก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเต็มวัยนะครับ ขอบคุณพวกเราทุกคนเลยที่ ให้การดูแลสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำจุนในทุกๆเรื่องดูแลทั้ง ทุกเรื่องจิตใจร่างกายทุกอย่างช่วยดูแลเขามาตลอดนะครับ นะจนกระทั่งเขาเติบโตขึ้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นะครับ ก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะฮะมันชื่นใจนะครับชื่นใจมากๆสำหรับน้ำใจแรงใจของพวกเราทุกคนนะบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในที่นี้ก็จริงนะครับ อยู่ต่างประเทศก็มีนะฮะหรืออยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆนะครับไม่ได้มาติดภารกิจก็ส่งแรงใจมานะครับกันทุกๆปีในวันเกิดปีนี้ก็34ปีเต็มแล้ว นะครับ ก็เติบโตขึ้นมา เป็นหนุ่มเต็มตัวกัน นะฮะก็ยังไงก็ฝากฝังผู้ชายคนนี้นะครับให้เขา นะครับเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆมีผลงานดีๆนะครับมีผลงานดีๆ ให้พวกเราได้ชื่นใจกันนะครับให้ลูกชายคนนี้นะครับมีแต่ความสุข ความเจริญนะฮะสุขทั้งกายทั้งใจ นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนามีแต่คนรักเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น นะทั้ง เพื่อนร่วมงานทุกคนนะฮะทุกวงการ ประชาชนทุกคนที่พบเห็นเขาก็ให้มีแต่ความรักนะฮะผมสวดมนต์ทุกคืนนะก็ฝากพวกเราการสวดมนต์ทุกคืนเนี่ยก่อนนอนผมว่าช่วยได้จริงๆผมสวดมนต์ทุกคืนให้เขาเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของคนที่พบเห็นทุกคนนะสวดมาตลอดชีวิตตั้งแต่มีเขามาเนี่ยนะผมเชื่อว่าทุกคนก็นำไปปฏิบัติได้เช่นกันนะครับสิ่งเหล่านี้ผมว่า มันช่วยได้จริงๆนะครับก็ฝากให้เขาเติบโตแล้วก็จากนี้ไปก็มีแต่ความสุขความเจริญนะฮะเป็นที่รัก นะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะฮะเมื่อถึงคราวที่เขาจะมี ครอบครัวมีคู่ครองก็ให้เป็นคู่ครองที่ดีนะครับอยู่กับเขาเป็นเกื้อกูลซึ่งกันและกันจนไป ตลอดชีวิตตราบนานเท่านานขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ยาวขอยาวๆกับพ่อ
ก็แม่ก็เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณ นะอย่างที่พ่อบอก จะเรียกว่าแฟนคลับนี่เหมือนห่างเหินก็เหมือนว่าเป็นครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเรา เป็นบ้านนะคะ บ้านอินเจเอื้อ ทุกคนนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีนะคะ เหมือน คือพอเห็นหน้าก็ ดีใจนะที่ยังเจอกันทุกปี นะคะ แม่ก็นึกว่าปีนี้ ก็คิดว่าเมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะคะ ก็คิดไปหลายเรื่อง หลายเรื่องว่าเอ๊ะจะมาแล้วจะมีคนไหมนะคะ แต่ก็พอมาเห็นก็ชื่นใจนะคะ ที่ยังเจอหน้าเดิมๆ หรือบางคนติดธุระอย่างที่พ่อบอกนะคะ อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ปีนี้มันเป็นปีที่ว่า เหมือนหยุด วันเดียวอะ แล้วมันไม่มีต่อเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คนก็จะมาน้อยนะคะ ก็เห็นใจทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด นะคะ ที่ยังรักนะคะ และ จากที่ว่าบางคนเจอ ทุกสภาพมานะคะเหวี่ยงบ้าง <laughs> นะคะแต่ตอนนี้เหมือนดีขึ้นนะคะแม่นะดีขึ้นเห็นแล้วก็ชื่นใจนะกับพ่อแม่กับพี่น้อง เขาเป็นแป๊บเดียวเหมือนกันนะคะ เขาเหมือน บางทีก็เหมือนแม่ น่าจะติดแม่นะคะดูแล้วน่าจะติดแม่นะคะ คือแป๊บเดียว ในใจเขานะแต่ไม่มีอะไรนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะหายเขาก็จะลืมนะคะลืมไปเลยนะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ฝากด้วยผิดพลาดอะไรก็เหมือนตักเตือนพวกพี่ป้า น้าอาอะไรอย่างเงี้ยตักเตือนได้น้องก็ตักเตือนได้นะคะพี่อันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็แม่ก็ฝากด้วยนะคะก็ปีนี้ก็34แล้วนะลูกนะ ก็แม่คิดว่าชีวิตกันก็ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา นะอย่าเป็นจะเป็นน้ำที่เต็มแก้วขอให้เป็นน้ำที่ ไม่เต็มแก้วนะมองคนอื่นดูคนอื่นนะคะรับ ความอะไรล่ะ <laughs> ช่วยหน่อยดิความรู้ไปเรื่อยๆนะคะรับความรู้ไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจะคิดว่าเราเก่งแล้วไม่ใช่แล้วอย่าอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมตัวอย่าลืมตัวนะลูกอันนี้สำคัญที่สุดแม่สอนตลอด นะคะอย่าลืมตัวเรามาจากไหนนะคะ ให้นึกตลอดนะคะว่าเรามาจากไหนเรามาจากอะไรนะคะ แล้วก็ ต้องให้เขาที่ การให้เขาได้นะเขาให้เราเต็มร้อยเราก็ต้องให้เขาเต็มร้อยนะคะ ก็ให้ลูกเจริญต่อไปนะลูกนะ รวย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 มีงานตลอดตลอดนะลูกนะ ไหว ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอให้น้องนายกล่าวอะไรกับแฟนคลับสักนิดนึงนะคะ
ครับก็ขอบคุณคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ ขอบคุณที่ให้กำเนิดลูกชายคนนี้มา 34 ปีเต็มแล้วนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้เกิดเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ ได้เกิดมา เจอทุกคนด้วยนะครับทุกคนที่ไม่ได้เป็นครอบครัวจริงๆของเรามาแต่ว่า อยู่กันมาวันนี้ก็14-15 ปีแล้วเนาะคือเราเหมือนกับอย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้อยากเรียก แฟนคลับเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่บอกคือมันอยู่ยาวจนแบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน นะฮะแล้วก็ นั่นแหละสิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นจนถึงทุกวันนี้คือคำสอนของพ่อแม่ ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตการทำงานตลอดนะครับทำให้ ผมมั่นใจเลยว่าเวลาที่เราไปเจอใครเวลาที่เราไปทำงานกับใครที่เราไม่รู้จัก หรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งมารู้จักเรา ครั้งแรกนะครับแล้วได้รู้จักจริงๆเนี่ย ก็จะหลงรักเราต่อไปนะครับด้วยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สั่งสอนมานะครับการให้หรือว่าการที่เราได้ตอบแทนสิ่งที่เขาให้เรา หรือว่าการที่เราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนอื่นเสมอ ถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็พยายามแบบ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่เชื่อไปถาม ผู้จัดการหรือว่า <laughs> ทางกองต่างๆได้ก็ทุกคนก็แบบอยากร่วมงานด้วยอีกอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบไมโครโฟนม่วนบนรักหรือว่าอย่างล่าสุด นะครับ มนต์รักแม่กลองอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ happy มากๆที่ได้ทำงานกับเราเราเองก็ดีใจแล้วก็อยากทำงาน ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ดูอีกนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาร่วมงานวันเกิดกันนะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่อาจจะ ทำกิจกรรมเดิมๆนะครับแต่ว่า ก็ขอบคุณที่ไม่เบื่อกันขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวช่วง บ่ายๆก็จะมีคอนเสิร์ตที่จัดเต็มกว่าทุกๆครั้งเพราะว่าปีนี้เรามี organize มาเพิ่มนะครับจากทีมงานบ้านด้วยแล้วก็ อยากให้มีอะไรใหม่ๆ ที่เราสามารถต่อยอดได้นะครับเผื่อไป งานวันข้างหน้าหรือว่าอะไรต่างๆที่เรา คิดถึงบรรยากาศเก่าๆของคอนเสิร์ตเดียวหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาซึมซับบรรยากาศแบบนี้กัน นะครับแล้วก็อาจจะ จัดไม่แน่ใจว่าจัดรูปแบบนี้ อีกสักกี่ปีเนาะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้แบบซึมซับความรู้สึกดีๆแบบนี้ด้วยกันไปนะครับ ปีหน้าอาจจะแบบจัดรูปแบบอื่นบ้างอะไรบ้างเพื่อไม่ให้มัน น่าเบื่อเนาะเบื่อไหมครับ เขาทำไมเสียงเครือ จริงเหรอไม่เบื่อเหรอ กำลังซึ้งเหรอครับ ก็34 ปีเต็มนะครับ ดีใจมากเลยวันนี้ได้มาเจอ คนที่เรารักทุกคนวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆจากหัวใจที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอในวันที่เรา อาจจะไม่ได้สุขที่สุด นะครับอาจจะมีเรื่องราวชีวิตเข้ามามากมายแต่ว่า ก็ยังรู้ว่าพวกคุณก็ยังคอย support ใจเราเสมอนะครับแล้วก็วันที่เรามีความสุขที่สุดอย่างวันนี้อีกหนึ่งวันที่ผมได้ ครบรอบวันเกิดแล้วก็ได้มาเจอทุกคนขอบคุณครอบครัวนะครับแล้วนอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวแม่จุ๊บนะฮะ ที่วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาช่วงเช้าติดภารกิจแล้วก็ น้าๆเนาะญาติๆเดี๋ยวจะมากันช่วงบ่าย เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
เดี๋ยวน้องกันรบกวนตัดเค้กป้อนคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะคะ ตัดเค้กเลยค่ะเลือกเลย อันไหนที่เราชอบใจที่สุดนะคะมีมนุษย์อวกาศนะมียานอวกาศ แล้วก็ ข้างบนสุดเนี่ยนะคะเป็นน้องกันใส่เสื้อสีดำนะขี่อยู่บนยานอวกาศ อ๋อสีกรมท่า ยิ้มด้วยโอ้โห ต้องขอบคุณที่แผนกสั่งเค้กของเรานะคะ ทำงานละเอียดทุกปีนะคะได้ข่าวว่า ร้านเบเกอรี่บ่นแล้วบ่นแล้วบ่นอีก <laughs> นะคะเค้กก็จะอลังการทุกปีนะคะ อันนี้สวยงามมากจริงๆนะคะ เค้กออกมาแล้วเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะมีจานอยู่ข้างล่างจานอยู่ข้างล่าง โอ้ยพระเอกของเราตั้งใจจะป้อนคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เลยจริงๆเหรอคะ นะคะก็มีจานมีเค้กอยู่นะเดี๋ยวทีมงานเราจัดให้ นะคะเดี๋ยวก็ ช้อน อุ๊ยมีปลาทูอยู่ข้างหน้าด้วยมีเข่งปลาทูอ๋อต้องขอโทษด้วยเรามองไม่เห็นมีเข่งปลาทูอยู่ค่ะ โอ้ยมีเข่งปลาทูอยู่ข้างล่างข้างบนเป็นธีมอวกาศข้างล่างเป็นเข่งปลาทูเยอะๆเลยนะคะ อ่าโอเค โอ้พี่ปอบอกน่ารักมากอุ้ยปลาทูใส่เข่งอุ้ยจริงสวยจริงน่ารักจริง เออ
สวยแต่ไม่เน้นอร่อย แต่ว่าตัวเค้กน่าจะอร่อย
ค่ะวันนี้นะคะก็เราก็ชิมเค้กกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็
จากให้แฟนคลับ
ตอนนี้นะคะไม่ใช่ ตอนนี้ก็กำลังหันษากันอยู่กับเข่งปลาทูเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะจองกันแล้วค่ะคนละหนึ่งเข่งนะคะ
นี่พี่ออนครับตัวแทนแฟนคลับ เอามือ
ปรบมือให้หน่อย เค้กน่ากินมากแล้วเป็นสีน้ำเงินนะ
แจกจ่ายกันนะครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายรูปรวมกันหน่อยดีไหมคะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษของคนที่มาเช้าเลยนะเดี๋ยวเชิญแฟนคลับทุกท่านนะคะเชิญหน้าเวทีเลยค่ะส่วนน้องกันกับคุณพ่อคุณแม่ยืนอยู่บนเวทีเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็น Exclusive เลยนะคนมาช่วงบ่ายไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะ